บอนสีสวย สองสามสี่ บารมีบอนสวัสดีครับ สนใจโทร add ไลน์ ศูนย์หกสี่ เก้าสามหนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าเจ็ด
สวัสดีครับพี่พี่สองสามสี่บารมีบอนวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันกันอีกแล้วจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทนะครับผมสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจโทร add ไลน์ เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดจ้าไม้กระถาง ห้าจุดห้า ไซส์สวยใหญ่โตครับพี่เริ่มกันที่ต้นนี้เลยครับผมหลวงตาเมืองสวยเด็ดเผ็ดสลตีครับผมฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งหลอดใหม่ด่างครับพี่หลอดใหม่ด่างรับประกันความด่างนี่เลยจ้ะหลวงตาเมืองสวยๆครับพี่หนึ่งร้อยบาทครับพี่จัดไปแจ่มๆเลยต้นนี้หลวงตาเมืองร้อยเดียวเพชรยอดปราสาทไม้กัดสีสวยกัดแดงนะพี่กัดแดงทั้งใบตอนโตเต็มวัยสวยมากสวยมากตอนนี้เริ่มกัดมาแล้วนี่เลยจ้ะสวยๆเพชรยอดปราสาทครับพี่หนึ่งร้อยบาทครับพี่ฟอร์มสวย ใบดกแข็งแรงเพชรยอดปราสาทหนึ่งร้อยบาทครับผมและต้นนี้เขียวเหลืองเลมอนเป็นลูกไม้ผ่าของทางสวนนะพี่นี่เลยผมตั้งชื่อให้ว่าเขียวเหลืองเลมอนใบสว่างสว่างแบบนี้ครับพี่เม็ดสีสวยสองร้อยบาทจ้ะเขียวเหลืองเลมอนนี่เลยจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสวยๆและหงทองครับผมนี่เลยบอนด่างหงทองฟอร์มสวยๆเช่นกันหน้าสวยๆครับพี่ด่างแจ่มๆ สองร้อยบาทจ้ะ หงทองสวยๆต้นนี้ครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นะครับพี่ใหญ่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอันนี้ไม้ไม่เล็กครับพี่ ห้าจุดห้า ไซส์นี้ฟอร์มนี้คือล้นเนาะแล้วก็มี พันขุนผาครับพี่พันขุนผาสองร้อยบาทครับพี่ไม้ใหม่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วพันขุนผาสองร้อยด่างแจ่มๆครับพี่นี่เลยขอบใบตัดม่วงสวยเลยครับพี่พันขุนผาจ้ะสองร้อยบาทสวยๆอ่ารัตนสินครับพี่ป้ายแดงแจ่มๆนี่เลยรัตนสินหนึ่งร้อยบาทครับพี่ฟอร์มนี้ไซส์นี้ต้นนี้เลยเดี๋ยวมีรัตนสินต้องมีอ่าชายชนเนาะชายชนนะเดี๋ยวไปขึ้นให้ดูมีอยู่มุมตู้ฝั่งนู้นต้นนี้เมืองนครซุมครับพี่เมืองนครซุมเมืองนครชุมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ไม้ด่างป้ายสวยๆนี่เลยจ้ะเมืองนครชุมหลอดใหม่เห็นความด่างตั้งแต่หลังใบหันแนวอ่าร้อยห้าสิบครับพี่เมืองนครชุม สวยๆครับผม มาทางด้านนี้มีมหาชัยมหาชัยครับพี่มหาชัยหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ห้าจุดห้า นิ้วมหาชัย ร้อยเดียวครับพี่เขียวตัดแดงสวยๆแม่ฟ้าหลวงสวยสุดแจ่มเขียวด่างชมพูหวานหวานครับพี่หลอดใหม่มาแล้วนี่เลย ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่แม่ฟ้าหลวงสามร้อยบาทครับพี่ สวยๆนี่เลย สายหวานสายหวานนี่เลยแม่ฟ้าหลวงนะครับผมพลาดไม่ได้ต้นนี้เนาะส่วนต้นนี้ลิ้นมังกรไฟครับพี่ด่างสวยๆเลยเขียวด่างแดงครับพี่นี่เลยไม้หอกสุดแจ่มเดี๋ยวผมยกให้ดูดีกว่ากระถาง ห้าจุดห้า นิ้วลิ้นมังกรไฟสวยๆต้นนี้ครับพี่นี่เลยเด็ดจัดครับผมสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ลิ้นมังกรไฟกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยสวยแจ่มอ่ะขยับไปทางฝ้าฝั่งนู้นหน่อยเริ่มใหญ่เริ่มแน่นแล้วเริ่มใหญ่เริ่มแน่น <laughs> ตรงนี้อ่ะแม่ฟ้าหลวงเจออีกหนึ่งต้นครับพี่หน้าสวยแม่ฟ้าหลวงต้นนี้นี่เลยสามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยจ้ะแม่ฟ้าหลวงหวานๆเลย ส่วนด้านนี้ลูกสยามครับพี่ลูกสยามนฤมิตนี่เลยจ้ะชื่อว่าบังเกิดเก้าไม้ใหม่สวยๆเดี๋ยวนะผมยกให้ ยกให้ดูยกให้ดูนี่อ่ะต้นนี้ป้ายสวยป้ายลึกครับพี่ใบใหม่เปิดแจ่มมากนี่เลยใบใหม่ล่าสุดบังเกิดเก้า สามร้อยบาทครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสวยๆตึงๆครับพี่ลูกสยามนฤมิตบังเกิดเก้าจ้า อ่ะขยับออกมาหน่อยขยับออกมาหน่อยขยับออกมาหน่อย <laughs> เบียดกันแล้วตรงนี้เบียดกันแล้วครับพี่นี่เลยอ่ะ อีกสักหนึ่งต้นไหมต้นนี้ก็สวยครับพี่อ่ะบังเกิดเก้าครับพี่นี่เลยจ้ะสามร้อยบาทต้นที่สองเนาะต้นที่สองนี่เลยไซส์นี้ฟอร์มนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นนี้ก็สวยครับพี่บังเกิดเก้า สามร้อยบาทต้นที่สองต้นที่สอง บอนกาบด่างเหลืองป้ายเขียวครับพี่เทพพระสุธาจัดไปต้นนี้ยังสวยเลยด่างทุกใบครับพี่ไม่มีหลุดเมแต่ใบเดียวแม้แต่ใบเบี้ยใบล่างยังคงอยู่ เทพพระสุธาครับพี่สามร้อยบาทต้นนี้สวยๆกระถาง ห้าจุดห้า เช่นกัน เหลืองป้ายเขียวครับพี่สวยๆนี่เลยไม้เหลืองมาแรงเทพพระสุธานะครับผม ส่วนต้นนี้โชคร่ำซำครับพี่หน้าพาสเทลหวานๆเลยโชคร่ำซำหน้าแผงพาสเทลหวานๆครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่นี่เลยสวยๆช่ำๆครับพี่ด่างทุกใบไม่มีหลุดหลอดใหม่มาแล้วโชคร่ำซำ หน้าแผงด่างพาสเทลครับผม สบาย แพรสบายแพรสบายแพรครับพี่บอลด่างสบายแพรต้นนี้สวยๆหลอดใหม่มาแล้วหลอดกระด่างเด้อไม่รุดไม่หลุดครับพี่สบายแพรสองร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วจากต้นนี้ จัดไปสวยๆหลอดด่างออกมาเลยครับพี่นี่เลยใบนี้ฮาฟครึ่งนะครับผมสบายแพรสองร้อยบาทจ้า อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับพี่ชายชน <laughs> แดงแป๊ดแดงเจ็ดแดงเจ๋ครับพี่แดงจนแบบว่าแดงเยอะมากเขียวนิดเดียวอ่ะต้นนี้ใครชอบแดงก็เยอะนะพี่ต้นนี้เลยชายชนหนึ่งร้อยบาทครับพี่หนึ่งร้อยบาทชายชนแดงมากๆเลยต้นนี้และมหาราชครับผมหนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับผมกระถาง ห้าจุดห้า ละล้นฟูกับมหาราชต้นที่หนึ่งนะพี่ต้นวางอยู่ด้วยกันอีกข้างหนึ่ง ข้างกันต้นนี้อ่ะมหาราชต้นที่สองครับพี่หนึ่งร้อยบาทเช่นกัน หนึ่งร้อยบาทเช่นกัน มหาราชเสร็จไปมหาชัยครับพี่นี่เลยต่อกันด้วยมหาชัยต้นที่สองนะครับอันนี้เนาะมหาชัย หนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนี่ต้นนี้ต้นที่ สองต้นที่สอง ใบกลมป้ายชมพูบัวสวรรค์นะครับผมบัวสวรรค์หนึ่งร้อยบาทครับพี่ร้อยเดียวบัวสวรรค์กระถาง ห้าจุดห้า นี่เลยให้ใหญ่ๆแบบนี้แข็งแรงแข็งแรง หน้าสวยๆบัวสวรรค์ ร้อยเดียวจ้ะต้นนี้อ่า ดาราดารานภรสฮะดารานพรัตน์ฮะถูกแล้วครับพี่ดารานพรัตน์หนึ่งร้อยบาทจ้ะหลอดใหม่มาแล้วร้อยเดียวร้อยเดียวดารานพรัตน์กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ และมี อ่ามีน ราศีมีนอันนี้เป็นมีนแผงนะครับผมมีราศีมีนแผงนะพี่ฮาร์ปครึ่งเลยหนึ่งร้อยบาทจากราศีมีนหน้าแผงนะครับผมหน้าแผงเนาะ นี่หน้าดั้งเดิมมีไหมมีนะพี่แต่ไม่รู้ว่าตู้นี้มีหรือเปล่านะถ้ามีผมขึ้นให้นะอันนี้หน้าแผงก่อนเนาะหนึ่งร้อยอ่ะ ศิราไม้ฉายาไม้พันหน้าครับพี่ศิราหุ้มทองหน้าด่างแบบนี้ครับพี่นี่เลยออกออก จะออกอมเหลืองอมชมพูนะพี่นะพัดเทียวพัดเทียวแล้วกันนี่เลยหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ศิราหุ้มทองสองร้อยบาทจากต้นนี้นี่เลยครับผมสวยๆครับพี่หน้าออกละมุนละมุนเนาะฉายาไม้พันหน้าจริง อ่า ศิลาหุ้มทองเนี่ยไม่ว่าผมให้ต่อให้แม่จะสวยแค่ไหนนะพี่สมมุติว่าเป็นแม่หน้าทองแต่พาออกมาจะไม่ได้หน้าทองหมดนะพี่คือเขาจะไปแบบไปทั่ว <laughs> ไปหน้าขาวหน้าชมพูหน้าเหลืองหน้าแบบโอ้โหไปทั่วจริงไม้พันหน้าจริงเนาะศิลาหุ้มทองต้นนี้ เพชรประกายดาวครับพี่เพชรประกายดาวนี่เลยหนึ่งร้อยบาทครับผมเพชรประกายดาวด่างสวยๆแจ่มจึ้งๆเช่นกันจ้า ส่วนด้านในมีน้อง โว โวเคโนครับพี่โวเคโนสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครครับพี่โวเคโนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่เลยดำแดงตัดกันแจ่มแจ่มโวเคโนหนึ่งร้อยห้าสิบบาท บัวสวรรค์เจอสวยๆอีกแล้วจ้าต้นนี้บัวสวรรค์เป็นต้นที่สองเนาะต้นที่สองพี่อ่าเมื่อกี้ผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะบัวสวรรค์หนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนี่เลยจ้ะสวยๆงามๆอารามแท้แรตำลึงอ่ามหาชัย ต้นที่สามครับพี่หนึ่งร้อยบาทจ้ะต้นที่สามมหาชัยนี่เลยเขียวตาแดงแจ่มแจ่มส่วนต้นนี้ครับพี่ใหญ่มาก ทับทิมทองท้องขอแต่ปกติผมขายอยู่ร้อยหนึ่งอันนั้นคือคือต้นต้นเล็กๆประมาณนี้นะพี่อันนี้ต้นต้นประมาณนี้ต้นประมาณนี้อันนี้คือต้นใหญ่ผมยกให้ดูความใหญ่นี่เลยครับพี่ทับทิมทองใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆลงสิบได้เลยครับพี่เอาไปอัพกระถางเอา ขอร้อยห้าสิบครับพี่ต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาททับทิมทองต้นใหญ่เด้อสวยๆนี่ใบนี้เลยครับพี่ใบล่าสุดใบล่าสุดเลยใบนี้เลยกลางมาแล้วเรียบร้อยสวยๆเลยจ้ะทับทิมทองเนาะ ส่วนต้นนี้เด็ดไม่แพ้กันครับพี่ศิราหุ้มทองนี่เลยหน้าเหลืองทองครับพี่นี่จ้ะต้นนี้ไซส์ใหญ่กระถาง ห้าจุดห้า นะนี่เลยไซส์ใหญ่ดูด้านข้างเลยพี่ต้นนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ศิราหุ้มทองหน้าเหลืองทองอารามแท้แลตำลึงสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะสวยๆครับพี่สว่างมากใบใหม่ล่าสุดเลยใบนี้ครับพี่ ใบนี้ใบนี้จ้ะนี่เลยใบนี้ใบรองศิราหุ้มทองหน้าสวยๆเนาะอ่ะเจอแล้วเจอแล้วราศีมีนครับพี่ราศีมีนหน้าดั้งเดิมหน้าดั้งเดิม original original หนึ่งร้อยบาทครับพี่นี่เลยหน้าเดิมหรือหน้าแผงแจ้งได้เลือกได้ครับพี่นี่เลยจัดมา อ่ะ ส่วนต้นนี้ปราสาทเพชรครับพี่ปราสาทเพชร ยังแดงไม่โดนใจเอาไปร้อยเดียวครับพี่แต่ถ้าแดงแป๊ดแดงแจ๊ดแดงแจ๋ผมเอาร้อยห้าสิบแต่ต้นนี้คือแดงยังไม่โดนใจผมเอาไปร้อยเดียวครับพี่เนาะราคาตามหน้าไม้ครับผมเนอะก็คือถ้าสวยมากก็ขายตามความสวยครับพี่ <laughs> หันแนวอ่ะหนึ่งร้อยบาทครับพี่ปราสาทเพชรปราสาทเพชรเนาะอ่านี่เลยร้อยเดียวและเจ้าปอแก้วครับพี่เปิดหน้าหวานสวยฉ่ำๆมาแล้วขนาดนี้ใบกลมปลาคาร์ฟเจ้าปอแก้วโอ้รอดไม้รอดไม้ครับพี่นี่เลยสวยเลยครับพี่สวยเลย เจ้าปอแก้วใหญ่ของหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทใหญ่ๆต้นนี้เมื่อก่อนนะ ผมขายไปช่วงราคาแรงตอนนู้นนะพี่ที่ล่าสุดปล่อยไปก็คือ แปดพันห้าร้อย ครับพี่ไซส์นี้ <laughs> อันนั้นช่วงราคาแบบว่าพุ่งๆนะช่วงพุ่งๆนะต้นละ แปดพันห้าร้อย อันนี้ร้อยห้าสิบครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเจ้าปอแก้วด่างปลาครับสวยๆต้นนี้จ้ะแจ่มๆเลยแจ่มๆเลย อันนี้มีนแต่เป็นมีนแผงต้นใหญ่ครับพี่เดี๋ยวผมเปิดตู้มุมนี้ก่อนเนาะเดี๋ยว ขึ้นให้ดู มันมีผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งใช่ไหมอันนี้ไซส์ใหญ่ครับพี่มีนสวยๆเลยนี่เลยใหญ่มากขอร้อยห้าสิบแล้วกันครับพี่ราศีมีนอันนี้เป็นหน้าแผงนะครับแต่คือต้นใหญ่ต้นใหญ่นี่จ้ะด้านข้างครับพี่ สูงใหญ่สูงใหญ่นี่เลยแต่ไม่ได้สูงโย่งนะพี่เออสูงใหญ่แต่ไม่ได้สูงโย่งร้อยห้าสิบจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ราศีมีนแผงถ้าต้นเล็กก็ขอร้อยเดียวต้นใหญ่เอาไปร้อยห้าสิบครับพี่สำหรับใครไม่ชอบเลี้ยงไม้เล็กนะพี่ชอบแบบต้นใหญ่โตไวแบบนี้ครับผมนี่เลยร้อยห้าสิบ อ่าอุดรอุดรอุดรรัศมีครับพี่เป็นบอนกาบเชิงด่างๆเข้มๆแบบนี้นะครับผมอุดรรัศมีต้นนี้ครับพี่ เอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอุดรรัศมีนะครับผมนี่เลย ไม้ยังน้อยไม่ค่อยมีใครผ่าออกมาขายนะพี่น้องอุดรรัศมีผมว่าก็เป็นไม้ที่ที่สวยเหมือนกันนะออกออกน้ำตาลออก อมแดงเลือดหมูแล้วเข้มๆเนาะอ่ะ เดี๋ยวนะมองอยู่พี่มองอยู่ อันนี้ก็อ๋อหลวงตาหลวงตาเจออีกต้นครับพี่อ่ะหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองครับพี่หนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่หน้าสวยๆเลยต้นนี้ครับพี่ร้อยเดียวกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว เจ้าปอแก้วครับพี่เจ้าปอแก้วอันนี้ก็ต้นใหญ่หน้าสวยเช่นกันด่างปะครับครับพี่สายใหญ่เจ้าปอแก้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองนะครับผมต้นที่สองนี่เลยใบล่าสุดใบนี้อย่างสวยเลยนี่เลยด่างปะครับเจ้าปอแก้ว หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองจ้า สวยๆครับผมอันด้านข้างกันนี้ครับพี่วังพิกุลวังพิกุลนี่เลยไม้ด่างอีกหนึ่งตัวที่โตมาสวยมากครับพี่อยากจะแนะนำแนะนำวังพิกุลไม้จำนวนน้อยอีกต้นในตลาดครับพี่นี่เลยเปิดหน้าด่างและเม็ดสีมาแล้วแบบนี้แบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่วังพิกุลกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหลอดใหม่มาแล้วสวยๆจ้ะวังพิกุลส่วนต้นนี้ผมเพิ่งจะมีมาปล่อยต้นนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นไม้หน่อครับพี่ส่วนชิ้นผ่าไม่รู้ไปไหนหมดย่อยสลายหมดแล้วแน่เลยต้นนี้ชื่อว่าสตรอเบอรี่ เออถูกแล้วถูกแล้ว สตรอเบอรี่สตอสตรอเบอรี่บอรี่เบอรี่เลยสตรอเบอรี่ซันเดย์จริงๆแล้วมันเป็นไม้ผ่าแผงมาจากสตรอเบอรี่สตาร์ครับพี่สตรอเบอรี่สตาร์เขาก็จะสีขาวๆแบบนี้ใช่ไหมพี่ขาวๆแล้วมีเม็ดอันนี้เขาจะแผงป้ายครับพี่แผงป้ายเออแผงป้ายแบบนี้ป้ายเขียวตัดออกมาเป็นชื่อสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ซันเดย์อ่าสตรอเบอรี่ซันเดย์ครับพี่น่าจะไม้หน่อมีอยู่ต้นเดียวชิ้นผ่าไม่รู้ไปไหนพี่อ่าต้นนี้ผมขอ สามร้อยบาทครับพี่สวยๆน่าจะหน่อน่าจะหน่อมีต้นเดียวด้วยสตรอเบอรี่ซันเดย์นะครับผมสตอ <laughs> จะเออสตอสตอเบอรี่สตอเบอรี่อะไรไปเอออ่ะชื่อเดียวกันความหมายเดียวกันความหมายเดียวกัน <laughs> โอเค สวยตั้งแต่เกิดครับพี่เกิดมาลืมตาดูโลกอุเวอุเวก็สวยเลยต้นนี้นี่เลยด่างฮาร์ปครึ่งเป็นไงล่ะศิลาหุ้มทองหลอดใหม่ไม่รู้ครับพี่เอาไปเลี้ยงต่อดูหน้ากันเอาแล้วกันครับพี่สำหรับหลอดใหม่นะต้นนี้สองร้อยบาทต้นที่สองเหมือนผมจะขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งศิลาหุ้มทองครับพี่หน้าฮาร์ปครึ่งพี่ดูใบร่างมาสีนี้นะผมก็ไม่ค่อยพอพอเปิดมาใบนี้ดินี่เลยฮาร์ปครึ่งสวยๆครับพี่ชมพูเข้มๆเลยศิลาหุ้มทองต้นที่สองครับพี่สองร้อยบาทและต้นนี้ทองสยามครับพี่เปิดหน้าสวยมาแล้วอันนี้ไซส์นี้กระถาง ห้าจุดห้า นะพี่กระถาง ห้าจุดห้า สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่หลอดใหม่กำลังจะกลาง นี่เลยทองสยามครับผมนี่เลยหน้าสวย โผล่เริ่มตาดูโลกมาโอแวะร้องร้องคำว่าสวยออกมาเลย <laughs> แล้วก็ต้นนี้ เป็นทองสยามเช่นกันครับพี่แต่ว่าเป็นหน้าแผงนะสำหรับใครหาหน้าแผงครับพี่หน้าแผงหน้าเดิมเขาจะออกพื้นใบแดงนะพี่เนาะแดงอมแบบว่าแดงเลือดหมูแล้วก็ด่างเหลืองทองแต่ว่าถ้าพื้นอ่าถ้าพื้นใบเขียวแบบนี้นี่นะแล้วก็ตัดเหลืองนี่คือหน้าแผงครับพี่แต่สวยสวยทองสยามนี่สวยสวยทั้งสองหน้าครับพี่ต้นนี้คือผมเรียกเป็นหน้าแผงแล้วกันสองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่ทองสยามหน้าแผงครับพี่สวยทั้งคู่ไม่เชื่อไม่เชื่อซื้อไปตั้งไปวางคู่กันดูครับพี่เอาจริงเอาจริงอ่าไม่ว่าจะหน้าแผงหรือหน้าดั้งเดิมไม่ว่าหน้าแผงหรือหน้าเดิมสวยๆเลยอ่าด้านในด้านในปึ๊บนี่สวยเลยสาวนครครับพี่สาวนครนี่เลยด่างสวยจัดจ้านในย่านนี้สาวนครชัยศรีต้นนี้หน้านี้ไซส์นี้สวยๆแบบนี้ขอร้อยเดียวครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหนึ่งร้อยบาทจ้ะ สาวนครชัยศรีจ้าสวยๆเลยอ่า ส่วนต้นนี้ครับพี่ อะไรไม่รู้เดี๋ยวขออนุญาตรอดูหน้าก่อนเป็นไม้ผ่ารวงครับพี่นี่เลยจ้ะสวยๆเนาะสวยไหมสวยไหม สวยแต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรครับพี่นี่เลยให้ดูก่อนแล้วกันผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันพี่เดี๋ยวผมรอดูสักอีกสักสองใบก่อนแล้วกันเนาะถ้ารู้เป็นอะไรแน่ชัดเป็นแน่แท้แล้วเดี๋ยวจะเอามาแบ่งให้แล้วกันนะครับผม อ่าต้นนี้ครับผมปฐมนนท์ปฐมนนท์ไม้ป้ายครับพี่ป้ายชมพูนะคล้ายๆทรงเจ้าสาวครับพี่เนาะแต่ว่าทรงใบจะต่างแล้วก็เขาจะแข็งใบแข็งก้านแข็งครับพี่สวยๆปฐมนนท์หนึ่งร้อยบาทครับพี่ต้นนี้ขอร้อยเดียวแล้วกันปฐมนนท์เอาไปเลี้ยงกันต่อแต่อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า แล้วนะกระถาง ห้าจุดห้า แล้วต้นที่หนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วก็ต้นนี้ปฐมนนท์ครับพี่ ปฐมนนท์ต้นที่สองครับพี่หนึ่งร้อยบาทต้นที่สองจ้ะนี่เลย สวยๆแจมๆเช่นกันครับผมและผมมีสีการหน้าแจ่มเจนสองครับพี่นี่เลย ด่างชมพูขอบใบทองสวยแจ่มว้าวนี่เลยหลอดใหม่คือจึ้งมากต้นนี้สองร้อยบาทครับพี่สีกาญจนาภิเษกเจนสองหน้าชมพูขอบทองสวยฉ่ำๆครับผม ฟอร์มกอแน่นๆครับพี่อีกนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึงตรงนี้อีกนิดนึงอีกนิดนึงเออก่อนทิ้งท้ายกันพี่ฟอร์มกอแน่นๆตรงนี้ครับผมเจ้าจักรพรรดิครับพี่มีสองต้นนะผมปลูกรวมให้สองต้นครับพี่นี่จะสองต้นในกระถางเจ้าจักรพรรดิฟอร์มกอ สวยๆต้นนี้ขอหนึ่งอ่าสองร้อยบาทครับพี่ขอสองร้อยบาทได้สองต้นเลยคุ้มๆฟอร์มกอด่างสวยด้วยที่ประเด็นนี่คือด่างสวยด่างทุกใบไม่มีหลุดแม้แต่ใบเดียวสองร้อยบาทครับพี่นี่เลยเจ้าจักรพรรดิฟอร์มกอ สองต้นคู่ครับพี่สองต้นคู่และต้นนี้ หนุมานตัวเก้าครับพี่ไม้ใหม่พื้นไม้เขียวด่างป้ายชมพูนะพี่เนาะนี่เลยจ้ะสวยๆหนุมานตัวเก้าตัวเก้าสวยๆครับพี่นี่จะสามร้อยบาทสวยๆแล้วกันกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหนุมานตัวเก้าต้นนี้เลยครับพี่สามร้อยบาทสวยแจ่มจึ้งอ่ามีอีกหนึ่งต้นแล้วกันครับพี่ขึ้นให้เป็นตัวเลือกนี่ ต้นนี้ละกันครับพี่สวยจำเช่นกันสามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่หนุมานตัวเก้ากระถาง ห้าจุดห้า นิ้วบอกเลยว่าถ้าพลาดแล้วจะใส่เจียหันแนวเสียใจครับผมเพราะว่าจะสวยอะไรขนาดนี้ครับพี่นี่จากใบใหม่ล่าสุดเนาะ สามร้อยบาทต้นที่สองหนุมาน ตัวเก้าครับผม อ่าด้านในด้านใน นางวิชุดาครับพี่ตับอ่าถ้าผมจะไม่ผิดคือตับยักษ์ตับรามเกียรติ์ไหมเป็นเป็นยักษ์ไหมนางวิชุดาเนี่ยถ้าผิดพลาดขออภัยนะพี่นี่เลยแต่รู้ว่าชื่อนางวิชุดาต้นนี้แล้วเป็นกอด้วยผมปลูกไปสองต้นแต่ว่ามีหน่อมาอีกสองหน่อครับพี่เป็นสี่ต้นในกระถางเลยได้สี่ต้นปลูกไปปลูกไปสองแล้วก็หน่อมาอีกสองก็เป็นสี่ครับพี่เนาะสองร้อยบาทครับพี่ต้นนี้กระถางนี้เลยกระถางนี้เลยไม่ใช่ต้นนี้ดิกระถางนี้เออได้ได้สี่ต้นเลยสองร้อยบาทครับพี่ นางวิชุดาครับผมนางวิชุดาสวยๆเด้อจ้า แน่นๆ ฟอร์มกอแต่อันนี้ปลูกต้นเดียวครับพี่ที่เหลือเป็นหน่อหมดเลย <laughs> ปราสาทเพชรครับพี่ปราสาทเพชรใหญ่ปราสาทเพชรใหญ่มีทั้งหมดหนึ่งหน่อ อ่าอ๋อมีเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมผมนับให้ครับพี่ หนึ่งมีหนึ่งหน่อแต่คือใบเยอะมากครับพี่นี่เลยหน่อเขาหน่อเขาอ่ะผมไม่ดูด้านข้างแล้วนี่เลยใบดกแน่นมากแต่ด้านข้างอีกอีกฝั่งนึงไม่รู้เป็นหน่อหรือเปล่าไม่มั่นใจครับพี่แต่คือนี่เลยแน่นๆอ่ะต้นใหญ่ครับพี่ ไม้หัวพร้อมหน่อปราสาทเพชรต้นนี้ ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทใหญ่ บิ๊กบึ้มพร้อมหัวพร้อมหน่อปราสาทเพชรครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทคุ้มจัดถ้าไม่แยกหน่อพี่เอาไปลงกระถางใหญ่แล้วก็อาเลี้ยงเป็นฟอร์มกอไปเลยพี่ปล่อยหน่อเขาใหญ่คู่แม่ไปเลยจ้ะสวยๆเนาะต้นนี้อ่าสนใจต้นไหนกิ้งกลางก็ได้ครับพี่ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดสองสามสี่บารมีบอนเดี๋ยวมีบัตเตอร์สุดสวยสวยสุดน้องก้อยรับสายนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ